โอ้อร่อยจัดประหลัดบอกครับผม
Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you look.
โอ้ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมอีตังครับ JWNP นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเอ๊ะแค่นี้ครับผมบ๊ายบายเฮ้ยพูดเล่นครับผมวันนี้นะ ช่วงนี้แบบตอนนี้เที่ยงเที่ยงหิวข้าวนะครับผมก็แบบ อยากกินกุ้งอ่ะครับช่วงนี้อยากกินกุ้งโอ้เดี๋ยวแบบมีแม่น้ำนะเดี๋ยวผมลองลองไปหานะเฮ้ยลงในน้ำเผื่อจะมีกุ้งนะครับผมผมนี่แบบเฉียวเข้าจนพูดอะไรไม่ค่อยถูกครับ แบบ ก็แบบ มามามาเดี๋ยวดูนะดูนะดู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 แม่น้ำดูนะผม ดูนะแม่น้ำนี่นะโอเคโอเค เดี๋ยวผมจะลองไปลองหานะเผื่อจะเจอกุ้งก็ได้นะกุ้ง lobster หรือว่ากุ้งอะไรกุ้งตำส้มตำตัวเล็กๆเนี่ยแทงเออโอเคก็ นี่นะ เดี๋ยวผมลองไป ดูเลยโอเคครับผมตามกันครับ ตอนนี้ก็ดูดู ตัวดำหมดนะไปเล่นขี้ดินมาครับทุกคน ก็ เฉียวกุ้งมากเลยตอนนี้ก็ผมก็แบบ น่าจะไปหากุ้งแถวๆน้ำแม่น้ำนี่ดูนะเผื่อจะเจอก็ได้นะผมมาตามมาตามมาตากล้อง ตามมานะก็ตอนนี้ตรงนี้ก็น้ำก็แบบ ลึกอะครับดูโอ้โหเหมือนลึกอะครับเหมือนนะโอ้มาตามมาตามมา โอ้โอเคโอเคโอเค โอ้ตามมาครับผม ตรงนี้นะลึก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 ดู โอ้โห โอ้โห ลึกจริงครับผมมา หากุ้งหากุ้งครับผม โอ้โหดู โอ้ โอ้น่าจะน่าจะไม่มีนะผมว่าฮะโหและแม่น้ำนี้จะมีเปล่าโอเคโอเคลองไปหาผมต้องดูดูดูน้ำลึกลึกลึกผมไปแบบ มาตามมาตามมาเผื่อเราจะเจอกุ้งก็ได้นะผมมาตามมาตามมา ตากล้องมาตากล้อง ดู ก็มาดูว่าหาแถวนี้อาจจะเจอก็ได้นะโอเคครับผม ดูนะ เอ๊ะ ใช่กุ้งเหรอเป็นหญ้าหญ้าน้ำเฉยๆโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปหาฝั่งนู้นดูนะตอนตอนนี้ก็แบบ โห ลองลองหาตรงนี้ดูอาจจะมีก็ได้นะ โอ้โห น่าจะไม่มีอะครับ ก็ลองทีครับผม โอ้โหน่าจะไม่มีเหมือนกันครับลองลองที่ โอ้โห ดูดู ผมได้อะไรมาไม่รู้ครับผมโอ้โหเจอในน้ำอะครับดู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 ไปเราลงไปดูฝั่งนู้นกันนะโอเคโอเค ก็ถุงที่ผมหาได้ในน้ำนะมามาดูมาดูมาดูมาโอ้โห อาจจะเป็นกุ้งก็ได้นะผมกุ้ง lobster เออแบบฉีกเลยโอ้ดูดูดูโอ้ดูดูดูนี่ครับ มามาซูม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 ดูมาดูมาดูมา โอ้โห มาได้ไงครับผมเยอะจัดอะครับ สองสองสี่หกแปดเก้าสิบสิบสองยี่สิบยี่สิบกว่าตัวนะโอเค ถ้าถุงผมจะไม่ทิ้งนะแบบต้องรักษาความสะอาดครับผม นี่นะก็เป็นกุ้งที่พวกผม เจอได้นะครับผมโอ้โหไป เดี๋ยวแบบตอนนี้ก็เริ่มเยอะข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปทำ กุ้งย่างหรือว่ากุ้งทอดโอเคไปดูกันเลยครับผมไปครับทุกคนอันนี้ก็เขาเรียกเป็นสมุไรหรือมีดครับผมดูอันนี้ผมจะตัดไม้ตรงนี้นะไม้ตัวนี้นะ ตัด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  โอเคครับผมผมจะตัดไม้ตรงนี้นะแล้วเอาไปจิ้มดินเขาเรียกว่าจิ้มหรือแทงอะไรไม่รู้นะโอเคก็ ไว้แบบ ย่างกุ้งแล้วก็แบบหมุนหมุนนะโอเคโอเคเดี๋ยวมามาจะตัดอย่างนี้นะ ดูครับผม ตัดให้เป็นอย่างนี้นะ ไม่ง่ายนะผมหนังสติ๊กครับผมหรืออะไรไม่รู้มาดูดูดูมา ตอนนี้นะ ก็เนี่ยครับผมแบบ ที่ผมจะก่อไฟนะแล้วก็ผมเอาอันนี้ เสียไว้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่ครับผมแล้วก็แบบ จะได้ ย่างกุ้งครับผมโอเคโอเค ไปแล้วตอนนี้ผมก็แบบหา หาไผ่มานะก็แบบจะมายิ้มยิ้มอย่างนี้นะคือยิ้มไผ่หรือยิ้มยิ้มยิ้มกุ้งครับผมโอเค ตัดไผ่ไว้เลยมา นี่นะก็เป็นไผ่ที่พวกผม หามาได้ครับผม ก็ตอนนี้ก็ ตัดอย่างนี้เลยครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมน่าจะผ่าแล้วก็ งีบกุ้งแล้วผมไปมาดูกัน ตอนนี้นะดูไผ่ครับผมไผ่ที่ผมเตรียมไว้นะแล้วผมก็ผ่าขึ้นอย่างนี้แล้วเอากุ้ง หนีบกุ้งเออหนีบกุ้งเออหนีบกุ้งไว้อย่างนี้นะครับผมก็โอเคมาเดี๋ยวเราไปก่อไฟกันมา นี่ครับวิธีก่อไฟของผมครับผม ใส่ไม้ด้วยเป็นเชื้อเพลิงที่ผมเตรียมมานะผมเยอะจัดครับผมมา เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็นี่นะครับผม กองไฟผมก็แบบ ติดเป็นที่เรียบร้อยมา เข้ามาเข้ามานี่แบบจะมาหนีบหนีบกุ้งนะครับผมมาดูใกล้ๆกันเลย นี่ครับผม นี่ก็เอาเอากุ้งนะครับผม หนีบเข้ากับไม้ไผ่ด้วยฮะเตรียมไว้นะครับผม หนีบเยอะๆเลยครับผมมีเยอะครับผมโอเคหนีบเสร็จแล้วเราจะไปย่างกุ้งนะครับผม มาหนีบอย่างนี้เลยเยอะๆเลยโอเค อันนี้คือ เยอะจัดครับใครให้มาไม่รู้ครับผม ของดีอะกุ้งอร่อยครับดูดูดู ดูครับผม อืม น่ากินครับน่ากิน นะครับทุกคน มา ตอนนี้นะก็แบบ ยังไงนี่ครับ เสร็จแล้วนะแล้วก็เอาเถาวัลย์ที่หาได้ตามป่านี่มัดให้แน่นๆนะผมเราจะไปย่างกันเลยครับผม โอเค เอานะครับทุกคนตอนนี้นะครับนี่มัดเสร็จเรียบร้อยครับผมดู โฟกัสเลยครับผม ตอนนี้ก็ ก็โอเคครับผมมาย่างย่างกันเลยครับผมมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาโอเคครับผมนี่นะ แล้วก็เอาย่างอย่างนี้เลยครับผมโอ้โห น่ากินจัดอะครับเดี๋ยว ย่างต่อยาวเลยครับ เอานะครับท่านผู้ชมทุกคนครับผมดูนะ ตอนนี้แบบ กุ้งก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ดูนะครับผม อืมหอมจัดนะครับผมโอเคไป เราไปดู ทำน้ำจิ้มกันเลยครับผมไปเอาละนะครับทุกคนตอนนี้นะมา ดูดูดู นี่นะครับก็เป็น บักพริกครับผมใส่พริกลงไปเลย พริกใส่ให้พอมาเนี่ยผมแล้วก็ตามให้ละเอียดครับผม ครับทุกคนครับผมมามามาดูตอนนี้ครับผมก็ตำพริกเสร็จละเอียดเรียบร้อยครับผมแล้วก็ ผมจะใส่เกลือลงไปหน่อยนะผมเกลือ เกลือครับผม เกลือก็ใส่ไปพอประมาณแค่นี้ครับผม แล้วก็ตามด้วย ผงชูรสครับผม เขาเรียกว่า ผงชูรสแล้วก็ ใส่ใส่ไปเลยครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลทรายครับผมน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก็ใส่ประมาณเยอะๆประมาณนี้ครับผม แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับผมมะนาวมะนาวครับผมขาดไม่ได้เลยครับผม โอ้โหบีบไปเลยครับผมอืม แซ่บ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  บีบไปเลยมะนาว มะนาวต้องขาดไม่ได้ครับผม บีบให้เยอะๆครับผม บีบให้หมดเลยนะทุกคน ต้องมีน้ำเยอะๆถึงจะได้อร่อยอร่อยครับผมโอเคโอเค นะครับทุกคน มามามาดูนะครับ ตอนนี้แบบน้ำจิ้มก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมชี้ให้ทุกคนดู ดูดู อืมอร่อยจัดครับมามา มากินกุ้งให้ดูครับผม ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยตากล้องมา นี่ครับผม ก็เป็นกุ้งที่ผมย่างเสร็จนะ ก็แกะครับผมแกะออกมาเลย อันนี้ก็แบบ แกะอย่างนี้เลยครับผมอืหน้าตาน่ากินอร่อยน่าดูครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะชี้ให้ทุกคนดูเลยครับผม โอเค นี่นะ ดูนี่นะ ดูนี่นะผม จิ้มจิ้มอย่างนี้ครับดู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 เต็มกับเต็มปากเต็มคำครับผม อืม อร่อยจัดครับผม ดูดูดู อืมอร่อยจริงๆครับผมโดนไปทำกินกันได้นะผมมา อืม ลืมขอตัวที่สองมามามาใกล้ๆมา อันนี้เป็นส่วนหัวนะส่วนหัวใช่ ดูดู โอ้บอกคำเดียวว่าอร่อยจัดครับผมมา ตัวที่สองตัวที่สอง เหลือเยอะครับแบบตากล้องก็ น่าจะหิวน่าดูครับผมโอเค เดี๋ยวผมกินตัวที่เสร็จก่อนนะอืม โอเคดูดูดู เนื้อเน้นๆนะครับดูเนี่ยนะ กล้อง กุ้ง ดูนะ โอ้อร่อยจัดประหลัดบอกครับผมถ้าอยากกินก็ทำได้นะมา ตากล้องน่าจะ อยากกินนะดูมา ตากล้องมาเอานะครับทุกคนตอนนี้ก็ตากล้องผมนะดูดูดู ดูกินเต็มปากนะครับผม ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
อืม
อืม
อร่อยจริงครับ
อร่อยจริงครับผมโห ใครอยากกินก็ไป ทำกินกันได้นะดูดูดู ดูกุ้งนะครับ อืม โอเคโอเค ดูดูน้ำจิ้มครับผมน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ซีฟู้ดหรืออะไรไม่รู้นะ อร่อยจัดครับผมที่สำคัญคือต้องใส่มะนาวให้เยอะๆถึงจะได้ แซ่บๆครับผม ดูนะครับตอนนี้แบบกำลังแกะเปลือกเปลือกมันนะครับผมโอเค ดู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  จิ้มจิ้มจิ้มขอเต็มปากเต็มคำสักคำครับผม ขอเสียงหน่อย โอ้โห อร่อยจริงครับผมโอ้โหเต็มที่แบบใครอยากกินก็ไปดูได้นะครับผมโอเคโอเค เอาละครับผมก็ตอนนี้นะก็ผมก็แบบกินกุ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นเมนูที่อร่อยมากนะครับผม ก็ตอนนี้นะ เพื่อนผมกับผมก็ได้กินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้หรือว่าคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อแชร์ให้ทุกคนได้ดูครับผมคือตอนนี้ครับผมมีมีเพจใน Facebook นะครับผม ชื่อชื่อเพจนะครับผม JWNP Chanel ผมตามชื่อ ช่อง YouTube ของผมเลยครับผมทุกคนก็เข้าไปดูกดไลค์กดติดตามได้ครับผมก็พวกผมจะไปที่ไหนหรือว่าแบบไปที่ไหนไปลงอะไรก็ผมก็จะถ่ายรูปลงเฟซแล้วก็ทุกคนก็ได้ดูว่าผมอยู่ตรงไหนครับผมโอเคครับผมก็คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับทุกคนนี่ก็แบบกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็ร้อนจัดครับผมแบบก็เพื่อนผมกับผมก็แบบกิน กุ้งเสร็จก็ตอนนี้ก็ ร้อนครับผมนี่ร้อนก็แบบน่าจะได้เวลา ดูดูดูเล่นน้ำนะโอเคไปไปเล่นน้ำเลย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ